สี่ สาม สอง หนึ่ง เศรษฐกิจ ก้าวไกล วิไล ชมกันแล้วอย่าลืมว่า มีบัตรที่จะต้องโหวต
สามสามทีมแล้วนะ
สามทีม ทีมที่ห้าที่หกจะเริ่มมึนๆค่ะ
เดี๋ยวท่านเขียนเสียงไว้ก็ได้ครับ จะเขียนเสียงพิธีกร โอ้โหกำลังการ ผมสงสาร เริ่มปวดฟันปวดหัวแล้ว
พี่น้อยสงสารคนชมมากกว่า ดูไปสวยไปแล้วต้องโหวตด้วย ช่วยกันโหวตนะคะ
อะไรก็ตามที่เราชอบเนี่ย สุดครับ สีสันสวยงาม คนคน ดูเป็นนะ คนไทยเนี่ย ดังดีจังเลย คนหูตึงไม่ได้ คนไทยสวยสว่างสูง
ก็มีข่าวที่กอง การจุดพลุ เป็นการจุดพลุที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในนครสวรรค์และในลำน้ำปิง ภาคเหนือ ใหญ่สุด สิบจังหวัดค่ะ
ใน
ด้วยใจ
นี้สะใจครับคนโลกหัวใจ
ไม่จ้าง
สั่นสะเทือนเลยครับ
ถ้าจ้างอาจจะดูก่อน